วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย โดยศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บริจาคดวงตาขึ้น เพื่อระลึกถึงผู้อุทิศดวงตาให้แก่สภากาชาดไทยนายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้บริจาคดวงตาให้สภากาชาดไทยที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับที่ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีและขอบคุณผู้อุทิศดวงตาให้แก่สภากาชาดไทยพร้อมทั้งมอบโล่เพื่อเป็นการขอบคุณหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนภารกิจของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยมาอย่างต่อเนื่องครับ
คุณผู้ชมคะศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยเนี่ยค่ะมีหน้าที่จัดเก็บและรวบรวมดวงตาจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตแล้วนะคะด้วยเทคนิคมาตรฐานสากลเพื่อส่งมอบให้จักษุแพทย์นำไปใช้รักษาผู้ป่วยกระจกตาพิการที่ขึ้นทะเบียนรอรับดวงตากับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบันมีผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายดวงตาสำเร็จแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า รายค่ะ การบริจาคดวงตาถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่มากนะคะให้คนได้กลับมามองเห็นได้อีกครั้งตอนนี้ยังมีผู้ที่รอรับบริจาคดวงตาอยู่อีกเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งมีผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการที่ขึ้นทะเบียนรอรับบริจาคดวงตามากถึง หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายสำหรับผู้ที่ต้องการจะบริจาคดวงตานะคะปัจจุบันมีช่องทางที่รับบริจาคแบบสะดวกมากค่ะแล้วก็ง่ายขึ้นมากด้วยค่ะมีแอปพลิเคชันค่ะคุณผู้ชมคะแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าบริจาคดวงตาอวัยวะ
โอ้
นี่นะคะก็สะดวกมากลองดูนะคะในแอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ลดขั้นตอนให้กับผู้ที่บริจาคนะคะสามารถบริจาคดวงตาและอวัยวะได้ในแอปพลิเคชันเดียวเลยพร้อมรับบัตรประจำตัวผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาอวัยวะและใบประกาศเกียรติคุณในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้ทันทีนอกจากนี้ค่ะยังมีการเชื่อมต่อระบบการแสดงความจำนงบริจาคดวงตาอวัยวะกับ
สะดวกเลย
ไลน์ โอ เอ หมอพร้อมและแอปพลิเคชันหมอพร้อมด้วยนะคะ
โอ้โหคราวนี้ถือว่าก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อยากจะบริจาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือว่าอวัยวะก็ตามนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
ใช่ ใช่ค่ะ